สวัสดีครับ ผมนาย Thitipong Puangthong 63010265 ครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอ ยกตัวอย่างการคำนวณ แรงที่กระทำด้านข้าง เนื่องมาจากที่ equivalent static analysis method ครับ โดยอาคารที่เรานำมาเป็น case study ในวันนี้ก็คืออาคารพักผู้ป่วย 8 ชั้น โรงพยาบาลนครพิงค์อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็น รูปของอาคาร นะครับ ก็คือใช้สำหรับเป็นอาคารผู้ป่วยในที่เอาไว้พักค้างคืนของผู้ป่วยเป็นที่ พักไข้นะครับ นี้จะเป็นแบบแปลนอาคารครับ รายละเอียดของอาคารนะครับ เป็นอาคารสถานพยาบาลรับผู้ป่วยค้างคืนสูง 8 ชั้น 2 เป็นอาคารที่เป็นโครงสร้างคอนกรีตเสริมเหล็กครับ 3 ตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ครับ 4 ตั้งอยู่ในบริเวณดินประเภท D ครับ ตารางนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของน้ำหนักแต่ละชั้น และความสูงของแต่ละชั้นนะครับ โดยน้ำหนักรวมของเราจะอยู่ที่ 25,900.3 กิโลนิวตัน และความสูงรวมอยู่ที่ 32 เมตรครับ ต่อไปเราจะนำไปหาค่าความเร่งตอบสนองเชิงสเปกตรัมนะครับ ก็จะนำไปเปิดตารางนะครับ เราก็จะดูว่าที่ที่เราอยู่คือจังหวัดเชียงใหม่อำเภอแม่ริม ค่า SS หรือว่าค่าความเร่งตอบสนองเชิงสเปกตรัมที่ 0.2 วินาทีก็คือ 0.984 แล้วก็ค่า S1 คือค่าความเร่งตอบสนองเชิงสเปกตรัมที่ 1 วินาทีเท่ากับ 0.254 ครับ จากนั้นเราจะนำไปหาค่าสัมประสิทธิ์สำหรับชั้นดินหรือ FA ประเภทชั้นดินของเราก็คือประเภท D นะครับ แล้วก็ค่า SS ของเราที่เราหามาเมื่อขั้นตอนก่อนหน้านี้ก็คือ 0.984 ก็จะอยู่ในช่วงของ 0.75 ถึง 1 เราก็จะนำไป interpolate ระหว่างช่วง 1.2 กับ 1.1 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น สมการ interpolate นะครับ อันนี้เราก็ solve ออกมาค่า FA ของเราก็จะมีค่า 1.1064 ครับ ต่อไปก็จะหาสัมประสิทธิ์ค่าสัมประสิทธิ์สำหรับชั้นดิน FV นะครับ โดยประเภทของชั้นดินของเราคือประเภท D แล้วก็ค่า S1 ของเราเท่ากับ 0.254 นะครับ ก็จะอยู่ในช่วงของ 0.2 ถึง 0.3 เราก็จะต้องทำการ interpolate ค่าระหว่าง 2 กับ 1.8 นะครับ ก็สมการ interpolate ของเราก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ แล้วก็จากนั้นก็นำไป solve หาค่า FV เท่ากับ 1.892 ครับ ต่อไปการปรับแก้ค่าความเร่งตอบสนองเชิงสเปกตรัม SMS จะเท่ากับ FA คูณ SS ก็คือจะเป็นค่าที่เราหามาได้จาก 2 ขั้นตอนก่อนหน้านี้นะครับ เราก็นำมาคูณ SMS ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 1.089 ครับ แล้วก็ SM1 เท่ากับ FV คูณ S1 นะครับ ก็ นำมาคูณกันก็จะได้ 0.481 ครับ ต่อไปจะเป็นการปรับแก้ค่าความเร่งตอบสนองเชิงสเปกตรัมสำหรับการออกแบบนะครับ ก็คือ SDS จะเท่ากับ2ส่วน3 SMS SMS ก็คือขั้นตอนที่เราคำนวณไปก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเท่ากับ 0.726 ครับ แล้วก็ SD1 จะเท่ากับ2ส่วน3คูณ SM1 ก็จะเท่ากับ 0.321 นะครับ ต่อไปจะเป็นการจำแนกประเภทความสำคัญของอาคาร ก็อาคารของเรานะครับ เป็นอาคารพยาบาลที่ทำการรักษากรณีฉุกเฉินได้ เนื่องจากโรงพยาบาลนครพิงค์นะครับ เป็นโรงพยาบาลศูนย์ทางตอนเหนือของประเทศนะครับ ก็จะเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่นะครับ ก็มีความสำคัญอยู่ในประเภทสูงมากครับ โดยมีตัวประกอบความสำคัญเท่ากับ 1.5 นะครับ ต่อไปการแบ่งประเภทการออกแบบต้านทานแผ่นดินไหวโดยพิจารณาจากค่า SDS นะครับ โดยค่า SDS ที่เราคำนวณออกมาคือ 0.726 นะครับ ก็ค่าตรงนี้นะครับ เราจะอยู่ในช่วงมากกว่าหรือเท่ากับ 0.5 โดยประเภทความสำคัญของอาคารประเภทความสำคัญของอาคารของเราจะอยู่ในช่วงอยู่ในระดับที่ 4 นะครับ เราก็จะได้ว่าเราจะจำแนกอยู่ในประเภทงองูนะครับ ต่อไปเราจะแบ่งประเภทจากค่า SD1 นะครับ ก็คือทำในลักษณะเดียวกันกับครั้งที่แล้วขั้นตอนที่แล้วนะครับ ก็คือ SD1 ของเราอยู่ในช่วง 0.321 ก็มีค่ามากกว่า 0.2 นะครับ ก็จะอยู่ในบรรทัดล่างสุด แล้วก็ประเภทความสำคัญของอาคารคือระดับที่ 4 ดังนั้นเราจึงจำแนกอยู่ในประเภทงองูนะครับ ซึ่งในขั้นตอนที่แล้วเราก็จำแนกเป็นประเภทงองูเหมือนกันงั้นหมายความว่าประเภทการออกแบบต้านทานแผ่นดินไหวของอาคารของเราจะอยู่ในประเภทงองูนะครับ หรือว่าถ้าหากเราทำได้ไม่เหมือนกัน เราก็จะต้องเลือกใช้ประเภทที่มันสติ๊กมากกว่านะครับ ต่อไปการคำนวณคาบการสั่นของอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก ก็คือเนื่องจากอาคารคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ เราก็จะใช้เป็นสมการคาบเท่ากับ 0.02 h นะครับ โดยความสูงของอาคารเราคือ 32 เมตรนะครับ ดังนั้นค่าของเราก็จะเท่ากับ 0.64 วินาทีครับ โดยเมื่อเรานำมาพลอตความพลอตกราฟระหว่างความเร่งตอบสนองเชิงสเปกตรัมสำหรับการออกแบบและคาบการสั่นนะครับ เราก็จะจัดอยู่ในประเภท SD1 น้อยกว่า SDS ครับ เพราะว่า SDS ของเราเท่ากับ 0.726 แล้วก็ SD1 เท่ากับ 0.321 นะครับ โดยค่า TS ของเรานะครับ เราจะต้องนำไปเข้าสมการ TS เท่ากับ SD1 หารด้วย SDS ก็จะเท่ากับ 0.321 หารด้วย 0.726 จะเท่ากับ 0.442 ดังนั้น TS ของเราจะมีค่า 0.442 ครับ โดยค่าของเราที่เราคำนวณได้เมื่อสักครู่นะครับ ค่าของเราอยู่ที่ 0.64 วินาที แสดงว่ามันอยู่ระหว่าง TS คาบที่ TS กับคาบที่ 1 ก็คืออยู่ในบริเวณนี้นะครับ โดยที่บริเวณนี้ของเรา เราจะต้อง นำไปคำนวณหาค่า SA โดยใช้สมการ SA เท่ากับ SD1 หารด้วย T ก็จะเท่ากับ 0.321 หารด้วย 0.64 ก็จะเท่ากับ 0.502 ครับ ดังนั้นเราก็จะรู้ได้ว่าความเร่งตอบสนองเชิงสเปกตรัมสำหรับการออกแบบของเรามีค่า 0.502 ครับ ต่อไปเป็นการเลือกระบบรับแรงด้านข้างนะครับ เนื่องจาก อาคาร ที่เรา แบ่งประเภทการออกแบบต้านทานแรงแผ่นดินไหวอยู่ในประเภทงองูนะครับ ดังนั้นเราจึงเลือกใช้โครงต้านแรงดัดคอนกรีตเสริมเหล็กที่มีความเหนียวพิเศษแบบหล่อในที่หรือแบบหล่อสำเร็จครับ โดยจะมีค่า response modification factor เท่ากับ 8 ครับ ต่อไปจะเป็นการคำนวณค่าสัมประสิทธิ์ผลตอบสนองแรงแผ่นดินไหวหรือค่า CS นะครับ ค่า CS จะเท่ากับ SA คูณด้วย I ส่วน R โดย ก็จะเท่ากับ 0.502 คูณด้วย 1.5 หารด้วย 8 ค่า CS ของเราก็คือ 0.094 ครับ ต่อไปเป็นการคำนวณ base shear นะครับ base shear ของเราจะเท่ากับ ค่า CS คูณด้วย น้ำหนัก ประสิทธิผลของทางอาคารนะครับ ก็จะเท่ากับ 0.094 คูณด้วย 25,900.3 base shear หรือว่าแรงที่กระทำต่อฐานของเราก็จะเท่ากับ 2,437.87 กิโลนิวตันครับ ต่อไปจะเป็นการคำนวณ force distribution นะครับ force distribution ก็คือจะเป็นแรงที่กระทำในแต่ละชั้น โดยที่เราจะนำค่า base shear มาคูณด้วย สัมประสิทธิ์การกระจายแรงก็คือ SVX นะครับ โดยที่ SVX ของเราจะเท่ากับ WX คูณด้วย HX กำลัง K หารด้วยผลรวม ของ WX คูณด้วย HX กำลัง K ครับ โดยค่า K ของเราจะขึ้นอยู่กับค่าครับว่าถ้าค่าอยู่ในช่วงน้อยกว่า 0.5 วินาทีจะใช้ K เท่ากับ 1 แต่ถ้าหากค่าอยู่ในช่วง 0.5 ถึง 2.5 วินาทีจะใช้ K ต้องไป interpolate K ครับ ก็จะใช้สมการ 1 บวกด้วย K ลบ 0.5 ส่วน 2 แล้วก็ในกรณีสุดท้ายก็คือเมื่อค่าของเรามากกว่า 2.5 วินาทีเราใช้ K เท่ากับ 2 ครับ โดยตัวอาคารของเราที่เราคำนวณได้ค่าของเรามีค่า 0.64 วินาที จะอยู่ในประเภทที่ 2 ครับ ดังนั้นเราจึงต้องนำไป interpolate ตามสูตรก็คือ 1 บวกด้วย 0.64 ลบด้วย 0.5 หาร 2 ค่า K ของเราคือ 1.07 ครับ อันนี้ก็จะเป็นการคำนวณตารางของเรานะครับ ก็ คอลัมน์ แรกก็จะเป็น ชั้นนะครับ คอลัมน์ที่2ก็คือจะเป็นน้ำหนักของแต่ละชั้น แล้วก็ ด้านล่างสุดจะเป็นผลรวมของน้ำหนักแต่ละชั้น คอลัมน์ที่3จะเป็นความสูงสะสมของแต่ละชั้นไปเรื่อยๆนะครับจนถึงชั้นที่ 8 จะมีความสูง 32 เมตร แล้วก็ คอลัมน์ที่ 4 นะครับ จะเป็นนำความสูงสะสมจากคอลัมน์ที่ 3 นะครับ มากำลัง k โดยค่า k ที่เราคำนวณได้คือ 1.07 ก็จะได้ค่านี้ออกมานะครับ ต่อไปเป็นคอลัมน์ที่ 5 คอลัมน์ที่ 5 จะนำคอลัมน์ที่ 2 และคอลัมน์ที่ 4 มาคูณกันนะครับ ก็จะได้ค่าตามนี้ แล้วก็จะมีค่าผลรวม จากนั้นจะนำไปหาค่าสัมประสิทธิ์การกระจายแรงนะครับ ก็คือ CVX จะเท่ากับ ค่า Vx Hx กำลัง K ของแต่ละชั้น หารด้วยผลรวมทั้งหมด ก็จะได้เป็นค่า CVX นะครับ ก็จะได้ออกมาแต่ละชั้น จากนั้น ค่า Fx ของเรา ค่า Fx ของเราจะนำค่า CVX ไปคูณกับ base shear ที่เราคำนวณได้ในก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือจะเป็นค่านี้ คอลัมน์นี้ทั้งหมด โดย ค่า Vx เป็นในคอลัมน์สุดท้ายนะครับ คือค่าที่ แรงที่กระทำต่อฐานในชั้นนั้นๆ คือเป็นการบวกสะสมของแรงที่กระทำในแต่ละชั้น อย่างเช่น ชั้นที่ 8 มีแรงกระทำด้านข้าง 457.78 ก็จะมีแรงที่กระทำต่อฐานชั้นที่ 8 คือ 457.78 ส่วนชั้นที่ 7 จะมีแรงกระทำ 501.7 แต่ฐานที่ชั้นที่ 7 เนี่ย ก็จะมีแรงของชั้นที่ 8กระทำอยู่ด้วย ดังนั้นเราก็จะใช้ชั้นที่ 8 และชั้นที่ 7 บวกกันเป็น 959 แล้วก็ค่าที่เหลือก็ทำตามนี้ครับ โดยชั้นสุดท้ายของเรา จะมีค่าเท่ากับ 2,437 ซึ่งจะเป็นผลมาจากการที่เอาทุกชั้นมาบวกกัน ซึ่งก็จะเท่ากับค่า base shear ก็ถือว่าเป็นการเช็คคำตอบได้อีกอย่างหนึ่งว่าเราคิดคำนวณมาถูกแล้วครับ ก็ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ